สวัสดีครับผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Aporia เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่เธอเสียสามีไปในอุบัติเหตุเธอต้องต่อสู้ดิ้นรนและก็เลี้ยงดูลูกสาวด้วยความเหงาโดดเดี่ยวและก็ยากลำบากแต่ทว่าก่อนที่สามีนักฟิสิกส์ของเธอจะจากไปเขาได้ประดิษฐ์เครื่องจักรย้อนเวลาทิ้งเอาไว้แล้วเรื่องราวของเธอจะจบลงยังไงนะครับผมจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่โซเฟียกำลังนอนคิดถึงเมลอดีตสามีที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะครับเขาและเธอเคยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและเมลกับเพื่อนนะครับก็ได้ประดิษฐ์นวัตกรรมที่ยังไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนมันเป็นเครื่องจักรที่สามารถย้อนเวลาได้แต่ว่าวันนี้โซฟีไม่มีเมลอยู่ด้วยแล้วเมลเสียชีวิตไปเพราะถูกคนเมาขับรถชนเรื่องยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมโซเฟียเป็นทุกข์มากนะครับเธอทำงานอยู่ในโรงพยาบาลมีหน้าที่ดูแลคนป่วยแล้ววันนี้นะครับขณะที่เธอดูแลคนป่วยอย่างเซ็งๆอยู่ก็มีโทรศัพท์จากโรงเรียนของไลลี่ลูกสาวของเธอดังขึ้นมาทางโรงเรียนโทรมาแจ้งว่ามีความจำเป็นจะต้องพักการเรียนของไลลี่เพราะว่าไลลี่ได้หนีโรงเรียนมาแล้วหลายครั้งทางโรงเรียนก็เลยขอร้องเธอนะครับให้มารับลูกสาวกลับบ้านโซฟีก็พยายามต่อรองเพื่อขอให้ลูกสาวได้เรียนต่อแต่มันก็ไม่เป็นผลนะครับเธอหมดหนทางแล้วก็เลยต้องโทรไปขอความช่วยเหลือกับจาเบียเพื่อนรักของเมลนะครับและจาเบียคนนี้เขาก็เป็นหนึ่งในผู้คิดค้นและก็สร้างเครื่องจักรย้อนเวลาร่วมกับเมลด้วยและจาเบียนะครับก็เป็นเพื่อนที่สนิทกับครอบครัวของเธอมากที่สุดเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์สนใจในวิชาฟิสิกส์มากเหมือนกับเมลทั้งคู่ทำงานเข้าขากันมากโซเฟียได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากจาเบียให้ขับรถไปรับไลลี่ที่โรงเรียนโซเฟียตอนนี้น่าสงสารมากนะครับเธอต้องทำงานแล้วก็ดูแลลูกขณะเดียวกันเธอก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลในคดีของเมลที่เกิดอุบัติเหตุถูกรถชนตายเธอรับไม่ได้กับคดีที่มันล่าช้าทำให้คนร้ายยังคงลอยนวลอยู่ในสังคมขณะที่ตัวเธอเองก็ลำบากมากลูกของเธอเปลี่ยนไปจากเดิมมากตั้งแต่เสียพ่อไปไลลี่ไม่สนใจการเรียนเหมือนเดิมและก็ไม่สนใจกิจกรรมการสร้างจรวดสมัครเล่นด้วยแล้วโซฟีนะครับก็เอาปัญหานี้ไปปรึกษากับจาเบียเขาก็ปลอบใจเธอแล้วก็เล่าเรื่องราวในอดีตตอนที่เขาเจอกับเมลครั้งแรกให้เธอฟังว่าที่บ้านเกิดของเขาอ่ะมีแต่นักวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านแต่พอเขาย้ายมาอยู่ที่นี่เขาก็ไม่เคยเจอคนประเภทนี้เลยแต่พอได้มาเจอกับเมลครั้งแรกที่ได้พูดคุยกันก็เหมือนกับประจุอิเล็กตรอนมันได้ดึงดูดกันพวกเขาก็เลยสนิทกันมากแล้วพอจาเบียนะครับกลับถึงบ้านเขาก็หมกมุ่นอยู่กับการประกอบเครื่องเร่งอนุภาคของเครื่องจักรย้อนเวลาเพื่อให้มันเสร็จตามความฝันของเขาถึงแม้ว่าจะไม่มีเมลอยู่ช่วยแล้วก็ตาม ขณะที่ทางโซฟีนะครับ เธอก็พยายามเอาใจแล้วก็ดูแลลูกสาวให้มากที่สุด แต่ก็ยังไม่ถูกใจลูกสาวของเธอเลย อย่างเช่น วันนี้เป็นวันเกิดของไลลี่ เธอก็มาเลี้ยงฉลองให้กับเธอ แต่ลูกสาวก็ไม่สนใจ ทำเฉยเมยกับเธอจนเธอเครียดมาก ต้องไปหาจาเบีย เธอบอกเขาว่าเธอเครียดและก็เกลียดคนที่ทำให้ชีวิตเธอต้องเป็นแบบนี้ จาเบียก็บอกว่าเพราะว่าดาร์บี้คือต้นเหตุ เขาเป็นคนขับรถมาชนเมลจนตาย จาเบียเล่าถึงเหตุการณ์ในครอบครัวของเขา ที่มีเรื่องราวคล้ายกับชีวิตของโซเฟีย ครอบครัวของเขาอ่ะถูกโฟร์คู่อริของพ่อมาพรากครอบครัวเขาไป โดยที่โฟร์เนี่ยได้ไปแจ้งจับครอบครัวของเขาว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาล จนพวกเจ้าหน้าที่ความมั่นคงมาจับครอบครัวของเขาไป ดีที่วันนั้นน่ะเขาไปโรงเรียนก็เลยรอดมาได้ เขายังจำฝังใจจนมาถึงทุกวันนี้ ว่าเขาจะช่วยครอบครัวได้ยังไง แต่จาเบียก็บอกว่าสำหรับกรณีของโซเฟียน่ะไม่ต้องกังวลอะไรเลย เขาพาเธอไปดูเครื่องจักรย้อนเวลานะครับ ที่เขาแอบประดิษฐ์ขึ้นมาในห้องนอน แล้วพอโซเฟียได้เห็นนะครับ เธอก็ถึงกับงงไปเลย เพราะเธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร เธอไม่เคยเห็นมันมาก่อน จาเบียก็เล่าถึงความมหัศจรรย์ของเครื่องนี้ว่ามันเป็นเครื่องจักรย้อนเวลาให้กลับไปในอดีตได้ แต่ที่มันพิเศษกว่านั้นก็คือ มันสามารถย้อนเวลาไปสังหารคนในอดีตได้ด้วย เขาหวังว่าจะได้ใช้มันเพื่อไปฆ่าโฟร์ที่กลั่นแกล้งครอบครัวของเขา แต่ทว่าโซเฟียก็ไม่เชื่อว่ามันจะทำได้จริงนะครับ จาเบียก็บอกว่าเขาไม่ได้โกหก แต่เครื่องนี้มันยังไม่สามารถช่วยเหลือครอบครัวของเขาได้ เพราะมันยังทรงพลังไม่พอ แต่มันสามารถช่วยเมลจากอุบัติเหตุในคืนนั้นได้จาเบียก็ยืนยันนะครับ ให้โซเฟียเชื่อเขาว่าเขาจะสามารถช่วยเมลได้ด้วยเครื่องจักรย้อนเวลานี้ เพราะว่ามันสามารถย้อนไปในอดีต แล้วไปยิงคนร้ายได้ ถ้าหากมีเป้าหมายที่ชัดเจนพอ แต่คนที่ชื่อดาร์บี้ในเมืองนี้ก็มีหลายคน เราต้องรู้ให้แน่ชัดว่าดาร์บี้คนไหนที่เป็นคนร้ายตัวจริงที่ขับรถชนเมลในคืนนั้น โซเฟียก็ค้านว่าแต่เมลก็ได้ตายไปแล้ว จาเบียก็พูดอย่างมั่นใจนะครับ ว่าถ้าหากจะลองดูมันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรแล้วพอโซเฟียนะครับกลับมาถึงบ้าน เธอก็คิดหนักถึงวิธีการที่จาเบียบอกกับเธอ ยิ่งได้เห็นเสื้อผ้าของเมลด้วยแล้ว เธอก็ตัดสินใจขับรถไปสืบหาบ้านของดาร์บี้นะครับ คนร้ายที่ขับรถชนสามีของเธอ เธอแอบเห็นดาร์บี้ขับรถกลับบ้านด้วยสภาพที่เมา และหาเรื่องคนในครอบครัวของเขา นั่นก็เลยทำให้เธอตัดสินใจไปหาจาเบียในวันรุ่งขึ้น เพื่อทดสอบเครื่องจักรย้อนเวลาให้ไปยิงดาร์บี้แล้วจาเบียนะครับก็เล่าถึงการทำงานของเครื่องเร่งอนุภาคทางฟิสิกส์กับพลังงานควอนตัมให้โซเฟียฟังอย่างมืออาชีพ ซึ่งเธอก็ตั้งใจฟังนะครับ พร้อมกับ set up เครื่องให้พร้อมทำงาน เพียงแค่กดปุ่มตกลง เครื่องก็จะทำงานทันที แต่ทว่าเครื่องนี้มันไม่มีคำสั่งยกเลิกการทำงาน แล้วโซเฟียก็ได้ช่วยเหลือจาเบียนะครับ จนกระทั่งเขากดคำสั่งตกลง เครื่องทำงานไปสักพัก แล้วมันก็ได้หยุดลงแล้วก็เกิดควันขึ้น ซึ่งโซเฟียก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น สักพักเครื่องก็ได้ดับไป จาเบียเองก็ไม่รู้ว่าเครื่องมันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ไม่รู้ผลว่ามันจะสำเร็จด้วยหรือเปล่า เพราะเขาก็ไม่เคยทำมาก่อน โซเฟียก็หวังว่าเครื่องคงทำงานได้ผล แต่เธอกลับต้องผิดหวังนะครับ แล้วก็กลับมาบ้านอย่างหมดหวัง จาเบียก็เดินตามเธอไปเพื่ออธิบายนะครับ แต่แล้วจู่ๆโทรศัพท์ของโซเฟียก็ดังขึ้น และเบอร์โทรที่โทรเข้ามาก็เป็นเบอร์ของเมลสามีของเธอ ซึ่งมันระบุสถานที่โทรไว้ที่สวนสาธารณะใกล้ๆ เธอดีใจมากนะครับรีบวิ่งไปอย่างไม่คิดชีวิต จาเบียก็วิ่งตามไป แล้วพอไปถึง เธอก็ได้ยินเสียงเรียกของเมลเรียกชื่อเธอดังมาจากด้านหลัง พอหันไปก็เจอกับเมล เธอสวมกอดเขาอย่างดีใจสุดขีด แต่เมลกลับมีสีหน้าที่เรียบเฉยนะครับ ยังไม่รู้สึกอะไร แล้วจาเบียก็วิ่งมาทันพวกเขา เมลก็ทักทายจาเบียตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่โซเฟียหันมายิ้มให้กับจาเบีย และจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เห็นว่าเครื่องจักรย้อนเวลามันทำงานได้ผลจริง แล้วฉากก็ได้ตัดมาที่สองพ่อลูกเมลกับไลลี่นะครับกำลังมีความสุขกับการได้ทดลองจรวดด้วยกันเหมือนเดิม นั่นก็เลยทำให้โซเฟียกับจาเบียดูมีความสุขมากขึ้น และก็ดูเหมือนว่าจาเบียนะครับยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาขีดความสามารถของเครื่องจักรย้อนเวลาให้ทรงพลังขึ้นไปอีก แต่ทางด้านโซเฟียนะครับเธอพยายามทำให้เมลและครอบครัวน่ะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม โดยที่เธอทำตัวไม่เหมือนเดิม จนเมลเริ่มสังเกตเห็นนะครับเช่นเธอทำในสิ่งที่เธอไม่เคยชอบ ด้วยการทำอาหารให้เมลแล้วก็ไม่เข้มงวดกับไลลี่เหมือนเดิม โซเฟียไม่ได้บอกอะไรสามีนะครับเพียงแต่อ้างว่าเมลเป็นสามีที่ดีมาก แล้วก็เป็นพ่อที่ดีของลูกสาวด้วย แต่ทว่านะครับเช้าวันต่อมาน่ะโซเฟียก็รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไป เพราะเธอจำแผนกที่ทำงานไม่ได้ และยังรวมไปถึงคนไข้ของเธอเองด้วย และพอกลับมาบ้านก็เห็นว่ามีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ในบ้านของเธอ เมลเล่าเรื่องที่เขาเกิดอุบัติเหตุที่แขน และได้บอกความจริงกับโซเฟีย ว่าเขากับจาเบียน่ะได้ประดิษฐ์เครื่องจักรย้อนเวลาเมื่อสามปีก่อน โซเฟียก็บอกว่าเธอรู้เรื่องนี้แล้วเพราะจาเบียเป็นคนบอกเธอ เมลก็ถามกับโซเฟียตรงๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ จนสุดท้ายนะครับเธอก็ยอมสารภาพทั้งน้ำตาว่าจาเบียได้ช่วยเหลือเธอ เพราะเมลถูกดาร์บี้ขับรถชนตาย เธอและจาเบียจำเป็นต้องทดลองใช้เครื่องจักรย้อนเวลาไปยิงดาร์บี้ในงานปาร์ตี้ของเขา ก่อนที่คืนนั้นดาร์บี้จะเมามากและขับรถชนเมลจนเสียชีวิต และที่เธอต้องทำแบบนี้ก็เพื่อจะได้เมลกลับคืนมา เพราะว่าตลอดเวลา แปด เดือนที่ผ่านมาน่ะเธอและไลลี่มีแต่ความทุกข์ เมลเข้าใจแล้วก็บอกว่าเขาจะไม่ไปไหนอีกแล้วต่อมานะครับ จาเบียและเมลก็ร่วมกันตรวจเช็คเครื่องจักรย้อนเวลา จาเบียบอกว่าเขาจะใช้เครื่องย้อนเวลานี้ไปช่วยคน โดยจะไปฆ่าคนร้ายที่มันขับรถชนเด็กตาย มีคนบาดเจ็บจำนวนมาก เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือพ่อแม่เด็กๆ และก็คนเจ็บอีกหลายคน แต่ทั้งเมลและโซเฟียนะครับ ต่างก็ไม่เห็นด้วยที่จะต้องไปฆ่าคนอีก และมันก็จะมีผลกระทบอีกหลายชีวิตที่เกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าถึงอย่างนั้นนะครับ จาเบียก็ไม่ฟัง เขาแอบใช้เครื่องจักรนี้ไปฆ่าคนร้ายที่ทำร้ายเด็กๆ โดยที่ไม่ได้บอกทั้งเมลและก็โซเฟียจนได้ ส่วนทางด้านของโซเฟียนะครับ เธอก็คิดมาก ก็เลยไปค้นหาข่าวของดาร์บี้ในอินเทอร์เน็ตดู จนพบข่าวที่เขาตายแล้วก็ผลกระทบอื่นๆกับครอบครัวของเขา โซเฟียก็เสียใจมากนะครับ ถึงขนาดแอบไปที่บ้านของดาร์บี้ แต่ก็พบว่าบ้านของเขาว่าถูกยึดแล้วก็ถูกขายทอดตลาดไปแล้ว เธอเลยไปขอคุยกับคาร่าภรรยาของดาร์บี้ที่ทำงานอยู่ในร้านอาหาร เธอแกล้งทำเป็นเพื่อนของดาร์บี้นะครับ แล้วก็คุยกับคาร่าจนพบว่าตอนนี้คาร่าและลูกสาวกำลังลำบากมาก ลูกของเธอป่วยต้องใช้ยา โซเฟียก็เลยเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับจาเบียและก็เมลนะครับ ถึงผลกระทบของการใช้เครื่องจักรย้อนเวลาไปฆ่าคน โซเฟียเธอเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับ เธออยากเข้าไปช่วยเหลือคาร่าและลูกสาว เธอก็เลยโทรไปนัดสองแม่ลูกให้มาทานข้าวที่บ้านของเธอ ขณะที่จาเบียและเมลก็เถียงกันในเรื่องทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และก็ศีลธรรม และพอถึงวันนัด คาร่าและลูกสาวก็มารับประทานอาหารค่ำที่บ้าน ทั้งสองครอบครัวดูมีความสุขดี ขณะที่จาเบียก็มาที่บ้านของโซเฟียตามคำเชิญ แต่เขาก็ตกใจนิดหน่อยนะครับ ไม่คิดว่าโซเฟียจะเชิญคาร่ามาด้วย ทำให้เขาตั้งตัวไม่ทัน ส่วนเมลนะครับ เขาก็ได้เล่าเรื่องที่เขาประสบอุบัติเหตุในขณะทำงาน ทำให้เขาเสียแขนไปข้างหนึ่ง พอทานข้าวเสร็จ จาเบียก็แอบพูดกับโซเฟียถึงเรื่องของคาร่า ว่าการสูญเสียคนรักไปอ่ะมันน่าเห็นใจ เขาอยากจะช่วยเธอ และพอเมลได้ยินเข้านะครับ เขาก็เลยไปหาข้อมูลของคาร่าเพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือเธอเหมือนกัน แล้ววันหนึ่งนะครับ เมลก็ได้เอาข้อมูลของคาร่ามาให้จาเบียดู เขาพบว่าคาร่าน่ะเคยทำงานธนาคาร และก็ประสบความสำเร็จทางธุรกิจมาก่อน แต่เธอต้องมามีปัญหาภายหลัง เมื่อเธอถูกยักยอกเงินจนล้มละลาย ถ้าหากพวกเขาฆ่าคนที่ยักยอกเงินของคาร่าไป มันก็สามารถที่จะช่วยให้เธอมีเงินมาซื้อยาให้ลูกสาวได้ แต่จาเบียก็ค้านนะครับ ว่าเราจะฆ่าคนที่โกงเหรอ เมลก็บอกว่าถึงอย่างไรคนโกงอ่ะมันก็ต้องตายในคุกอยู่ดี สู้ให้ตายก่อนจะดีกว่า โซเฟียก็เสริมว่าการช่วยเหลือคาร่าน่ะถือเป็นการช่วยดาร์บี้ไปด้วย จาเบียก็บอกว่าเขาจะเอาเรื่องนี้ไปคิดทบทวนก่อน เมลก็บอกว่าเครื่องจักรย้อนเวลาน่ะมันมีความสามารถย้อนเวลากลับไปได้เพียง ห้า ปีเท่านั้น จาเบียก็แย้งนะครับว่ามันสามารถย้อนเวลาไปได้ไกลถึง แปด ปี เพราะเขาเคยเอาไปฆ่าผู้ก่อการร้ายที่ฆ่าเด็กๆตายมาแล้วทำให้โซเฟียและเมลนะครับรู้สึกไม่พอใจที่จาเบียทำเรื่องนี้โดยที่ไม่บอกพวกเขาก่อน จาเบียก็บอกแค่ว่าเขาแค่เอาไปใช้โดยพลการเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เมลกับโซเฟียก็บอกว่าจาเบียไม่สามารถนำเครื่องนี้ไปช่วยครอบครัวเขาได้ เพราะถ้าหากเขานำไปช่วยครอบครัวตัวเอง ทุกอย่างก็จะกลายเป็นศูนย์ไปหมด เพราะเขาจะไม่มีโอกาสย้ายมาอยู่ที่นี่ และก็ไม่มีโอกาสสร้างเครื่องจักรย้อนเวลานี้ด้วย และก็ไม่แน่ว่าโซเฟียจะช่วยเมลให้รอดตายได้หรือเปล่าจาเบียบอกว่าในเมื่อเขาไม่สามารถนำเครื่องจักรย้อนเวลาไปช่วยครอบครัวเขาได้ เขาก็จะเอามาช่วยครอบครัวของคนอื่น นั่นก็คือเราใช้เครื่องนี้ช่วยคาร่าได้ แล้ววันต่อมานะครับโซเฟียก็ได้มารับไลลี่ที่โรงเรียน แล้วก็ชวนแอกกี้ลูกสาวของคาร่าไปเล่นโบว์ลิ่งด้วยกัน พอเล่นเสร็จแอกกี้ก็มีอาการป่วยฉุกเฉิน ต้องรีบส่งโรงพยาบาล เธอมีอาการหนักมากนะครับทำให้ไลลี่เสียใจมากที่เพื่อนป่วยหนัก จาเบียและเมลนะครับก็รีบพัฒนาเครื่องจักรย้อนเวลาให้มันสามารถย้อนเวลาได้นานขึ้น เพื่อช่วยเหลือคาร่า แล้วพอเวลาผ่านไปนะครับอาการของแอกกี้ก็เริ่มดีขึ้นและสุดท้ายทั้งจาเบียและเมลก็สามารถทำเครื่องจักรย้อนเวลาให้เสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้งานได้และเมื่อมีข้อมูลของคนที่พวกเขาจะฆ่าเพื่อช่วยเหลือคาร่าได้ครบและเครื่องจักรย้อนเวลาก็พร้อมใช้งานแล้วพวกเขาก็เตรียมลงมือนะครับที่จะทำการย้อนเวลาไปฆ่าคนทันทีและเมื่อเครื่องเริ่มทำงานทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ทำให้ครอบครัวของคาร่าน่ะกลับไปมีความสุขและมีฐานะที่มั่นคงเหมือนเดิมก่อนหน้านี้แต่การใช้เครื่องจักรไปฆ่าคนที่ยักยอกเงินของคาร่าน่ะมันกลับส่งผลกระทบกับชีวิตของโซเฟียและเมลซึ่งผลกระทบอันแรกก็คือแอกกี้จำโซเฟียไม่ได้และผลกระทบต่อมาที่ยายหลวงที่พวกเขาคาดไม่ถึงก็คือไลลี่ลูกสาวของโซเฟียน่ะกลับกลายมาเป็นลูกชายเฉยเลยทำให้โซเฟียและเมลถึงกับงงมากนะครับเพราะมันไม่มีเหตุผลที่น่าจะกระทบมาถึงพวกเขาได้ขนาดนี้ซึ่งพวกเขาเองก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วต่อมานะครับขณะที่พวกเขาอยู่บ้านจาเบียก็ได้มาหาพวกเขาแล้วก็ได้รู้เรื่องราวที่ไลลี่น่ะเปลี่ยนไปเป็นเด็กชายโซเฟียก็เสียใจมากนะครับเธอเอาภาพของไลลี่ลูกสาวในอดีตมาดูนานสองนานจากนั้นทั้งสามคนก็มานั่งคุยกันโซเฟียบอกว่าเธออยากได้ไลลี่ลูกสาวกลับคืนมาเธอได้เสนอที่จะทำให้ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมโดยให้จาเบียน่ะใช้เครื่องจักรช่วยเหลือครอบครัวของเขาเผื่อว่าเธอจะได้ไลลี่ลูกสาวกลับคืนมาเหมือนเดิมแต่เมลก็บอกว่ามันจะเสี่ยงเกินไปจาเบียก็แย้งว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและเขาก็เห็นด้วยกับความคิดของโซเฟียจาเบียยอมเสียสละที่เขาจะต้องสูญเสียเครื่องจักรย้อนเวลาไปทั้งที่เขาทุ่มเทประดิษฐ์มันมานานนับสิบปีแต่นี่ก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่เมลก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าจาเบียจะไปอยู่ที่ไหนถ้าครอบครัวของเขาได้รับการช่วยเหลือแล้วและเมื่อทั้งสามคนตกลงกันเรียบร้อยนะครับเมลก็บอกว่าก่อนที่จาเบียจะกดปุ่มเริ่มทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเขาอ่ะเมลขอไปเที่ยวกับโซเฟียให้มีความสุขก่อนและพอถึงวันที่สำคัญที่สุดของพวกเขามาถึงนะครับจาเบียก็ได้บอกให้โซเฟียกับเมลกลับบ้านไปก่อนพวกเขาจะรู้เวลาที่จาเบียกดปุ่มเครื่องย้อนเวลาไม่ได้ทั้งสามคนก็ล่ำลากันนะครับเพราะอีกไม่นานพวกเขาอาจจะไม่รู้จักกันแล้วก็ได้และหลังจากที่โซเฟียกับเมลกลับบ้านไปแล้วนะครับจาเบียก็ได้กลับไปที่ห้องพักเพื่อเตรียมการกดปุ่มเครื่องย้อนเวลาซึ่งทางด้านของเมลและโซเฟียต่างก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเขาอีกพวกเขาไม่อยากเสียกันและกันไปโซเฟียบอกว่าถ้าหากเครื่องย้อนเวลาทำงานสำเร็จเวลานั้นน่าจะเป็นเวลาที่เธอขับรถกลับมาบ้านพอดีและจะพบกับเมลและไลลี่นั่งเล่นจรวดด้วยกันอยู่แล้วทุกอย่างก็ได้สงบเงียบลง จากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดมาที่ในอดีตโซเฟียขับรถกลับมาบ้านพอเธอเปิดประตูบ้านเข้ามาเธอก็ยิ้มอย่างมีความสุขเหมือนทุกวันแล้วหนังก็ได้จบลงแล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดห้า คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ